เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะตอนนี้นักแสดงจากบวรลานนาอโศกจากอีสานแล้วไปเหนือเลยค่ะ
ค่ะ ปรับตัวทันไหมคะคุณ
ทันค่ะตอนนี้อากาศร้อนพอดีนะคะ
ช่วงที่เตรียมแถวเรามาด้านหน้านิดนึง
เราก็จะเข้าสู่บรรยากาศตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
เวลา ตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอน ใช่หรือไม่
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ขี่รถตุ๊กๆหน่อยนะ
ตุ๊กตุ๊กไปไหนอะ
เพลงรถตุ๊กๆคุณ
อ๋อตุ๊กแกเหรอ จะกิมก็คือจิ้งจกเหรอเอาไว้ก่อนไม่เหมาะกับเขานะคะ
เอาไว้ก่อนนะคะ
ลานนาอโศกจะมาในงานเพลงเป็นการแสดงประสานเสียง
ค่ะ
มาในสองผลงานเพลงค่ะโก้ขานะคะงานเพลงแรกเป็นหนึ่งแสงธรรมหมื่นแสงประกาย
ว้าวชื่อเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่เติมเต็มกำลังใจได้เป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะ
อีกบทเพลงหนึ่งค่ะพี่น้อย
อีกบทเพลงหนึ่งนะคะจะมาในงานเพลง คาดว่าเนี่ยหลายคน ฟังเพลงนี้แล้ว ต้องเตรียมผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
เช็ดน้ำหมากก่อน <laughs> ไม่ใช่นะคะ
เช็ดน้ำตา
เช็ดน้ำตานะคะมาในงานเพลง หรือจะรอให้พ่อสิ้นนะคะ
เป็นบทเพลงที่อยากจะเรียกนะคะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนงานของพ่อครูของ ร่วมกับทางท่านสมณะท่านสิกมาศกับหมู่กลุ่มชาวอโศกนะคะ
ใช่ นะคะ มาเป็นส่วนหนึ่งในการเข็นกงล้อพระธรรมจักรด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้อย
มาเป็นหนึ่งในพันราชธานีอโศกตอนนี้ถึงพันคนหรือยังคะ
ถึงหรือยังคะ ในช่วงงานนี้ถึงใช่ไหมถ้าอยู่ในช่วงงานนี้จะถึงพี่น้อย
แล้วใครที่มาตั้งแต่วันแรกวันที่3แล้วยังไม่ลงทะเบียนเข้างานยกมือขึ้น
ลงทะเบียนด้วย
เจ้าลงยังเจ้า
ลงแล้วค่ะได้เข้าไป1ถุงค่ะ
ดิฉันยังไม่ลง <laughs> เดี๋ยวลงเวทีนี้จะไปลงนะคะเอาละค่ะตอนนี้ด้านหลังพร้อมแล้วนะคะเสียงปรบมือดังๆต้อนรับการแสดงจากบวรลานนาอโศกค่ะ
<laughs> ต้องไปลง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
5 มิถุนามาบรรจบครบรอบ ชาวอโศกน้อมนอบหมอบกราบถวาย เพื่อตอบแทนให้ผู้สอนรู้กาย ให้รู้บุญตัดอบายจากวิญญาณ จะศรัทธาเดินตามหมู่พ่อครูสอน เข่งศีล ละนิวรณ์ร่วมสืบสาน สร้างสังคมชาวอโศกให้ยืนนาน ทำจิตใจให้เบิกบานเป็นคนจน จะขยันสร้างสรรค์แล้วเกื้อกูล ให้ผลผลิตที่เพิ่มพูนเกิดกุศล เป็นสังคมแบ่งปันกันในหมู่คน ให้ชุมชนพุทธแท้แผ่กำจาย
น้อมกราบนมัสการพ่อครูสมณโพธิรักษ์ผู้เป็นสยังอภิญญา ผู้นำสัมมาปฏิบัติ ผู้กอบกู้พุทธแท้สู่โลกทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เกิดใหม่ทางจิตวิญญาณ ณ บัดนี้ลูกหลานชาวบวรลานนาอโศกและญาติธรรมชาวเหนือ ได้ขอน้อมนำบทเพลงหนึ่งแสงธรรมหมื่นแสงประกายมาร่วมขับร้องเพื่อถวายแด่พ่อครูค่ะ
จากหนึ่งคนว่ายข้ามพ้น ถึงฝั่ง จากหนึ่งหวังเพียรสร้างธรรม ข้ามชาติ จากหนึ่งใจ เด็ดเดี่ยวนำทรงธรรมะมาประกาศจากหนึ่งคนเป็นเผ่าพันธุ์คนโลกใหม่ จากหนึ่งเพียรเพื่อมวลมนุษยชาติ จากหนึ่งฝันกล้าข้ามฝันอันยิ่งใหญ่ จากหนึ่งจึงเป็นเรา รวมเราเขาเป็นหนึ่งได้ จากหนึ่งแสงเป็นหมื่นแสงส่องประกาย จากวันวาน บินข้ามกาลเวลาเหนื่อยหนักหนา ฝ่าภัยร้าย สุดชีวิต ทุ่มเททั้งกายและใจ เหนื่อยแค่ไหน ไม่เคยท้อใจ
กราบพ่อครูผู้เป็นพระโพธิสัตว์ มีเมตตาช่วยขจัดความโง่เขลา เสียสละเหนื่อยยากลำบากมิเบา เพื่อให้ลูกผู้อ่อนเยาว์พ้นทุกภัย
จากวันวาน บิ ข้ามกาลเวลาเหนื่อยหนักหนา ฝ่าภัยหลาย ทั้งชีวิต ทุ่มเททั้งกายและใจ เหนื่อยแค่ไหน ไม่เคยทิ้งทาง จากหนึ่งคนว่ายข้ามพ้น ถึงฝั่ง จากหนึ่งวังเพียรสร้างธรรม ข้ามชาติ จากหนึ่งใจ เด็ดเดี่ยวนำทรงธรรมะมาประกาศจากหนึ่งคนเป็นเผ่าพันธุ์คนโลกใหม่ จากหนึ่งจึงเป็นเรา รวมเราเขาเป็นหนึ่งได้ จากหนึ่งแสงเป็นหมื่นแสงส่องประกาย จากหนึ่งแสงเป็นหมื่นแสงส่องประกาย จากหนึ่งแสงเป็นหมื่นแสงส่องประกาย
ในกาลที่พ่อครูย่างเข้าปีที่ 90 พวกเราเหล่าลูกหลานโพธิสัตว์ควรได้ตระหนักถึงโพธิกิจของพ่อครู เข้ามาหลอมรวมกันเป็นกลุ่มหมู่ผนึกแน่นรวมพลังรังสรรค์ธรรมะที่พ่อครูสอนให้เป็นที่พึ่งแก่โลกแก่สังคม พวกเราชาวลานนาอโศกขอมอบบทเพลงนี้เพื่อเร่งความเพียรเพิ่มสัมประสิทธิ์ให้กับเหล่าลูกหลานชาวอโศกทุกท่านครับ
ร้อยดวงใจลูกอโศกทั้งโลกลา หล่อล้อมมาผนึกรวมร่วมประสาน สร้างสังคมอาริยพระศรีอาน เดินตามรอยพ่อท่านผู้นำพา ในยุคที่สังคมใกล้ล้มเหลว เป็นยุคที่คนเลวเดินเชิดหน้า คนดีๆพระดีๆถูกปีฆา ชาวประชามืดมัวทั่วแผ่นดิน ถ้าพวกเราไม่มาร่วมกันสร้าง สังคมอย่างบุญนิยมต้องล้มสิ้น พุทธศาสตร์มิอาจหวังคงพังพิน ทั้งธานินจะมืดมนอนธการ พ่อพาสร้างแผ่นดินอาริยา เอาธรรมะยังลงผสมผสาน เป็นศูนย์รวมชีวิตจิตวิญญาณ ยังสถานเมืองอุบลแดนคนดี พ่อเชิญชวนพวกเราชาวอโศก มารวมกันสร้างโลกใหม่ที่นี่ เวลาพอเหลือน้อยร้อยเต็มที อีกกี่ปีก็ไม่รู้จะอยู่กับเรา ถ้าหากพ่อต้องจากจรก่อนกาล เราคงจะโดดเดี่ยวทุกเปลี่ยวเหงา จะรอจนพ่อสิ้นเสียงเหลือเพียงเงา จึงจะเข้ามารวมกันกระนั้นหรือ พ่อเชิญชวนพวกเราชาวอโศก มารวมกันสร้างโลกใหม่ที่นี่ เวลาพอเหลือน้อยร้อยเต็มที อีกกี่ปีก็ไม่รู้จะอยู่กับเรา ถ้าหากพ่อต้องจากจรก่อนกาลา เราคงจะโดดเดี่ยวทุกเปลี่ยวเหงา จะรอจนพ่อสิ้นเสียงเหลือเพียงเงา จึงจะเข้ามารวมกันกระนั้นหรือ ถ้าหากพ่อต้องจากจรก่อนกาลา เราคงจะโดดเดี่ยวทุกเปลี่ยวเหงา จะรอจนพ่อสิ้นเสียงเหลือเพียงเงา จึงจะเข้ามารวมกันกระนั้นหรือ จะรอจนพ่อสิ้นเสียงเหลือเพียงเงา จึงจะเข้ามารวมกันกระนั้นหรือ จะรอจนพ่อสิ้นเสียงเหลือเพียงเงา จึงจะเข้ามารวมกันกระนั้นหรือ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทางลานนาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ลูกหลานชาวอโศกทั่วโลกล่า ขออาราธนาให้พ่อครูอยู่สืบสาน เพื่อให้พุทธก้าวรุดไกลไปนานๆ ลูกจะพัฒนาจิตวิญญาณช่วยงานพ่อครู
สาธุค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ต้องชื่นชมสำหรับการแสดงนะคะเป็นเสียง พี่น้อยพลังอย่างมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ขอตัวแทนบวรลานนาท่านหนึ่งนะคะ
ค่ะสองท่านเลยค่ะพี่น้อย
มันหนักเหรอคะอ๋อสองท่านให้สอ
มันหนัก <laughs> เดี๋ยวมอบรางวัลให้นะคะเดี๋ยวให
งลูกนะคะ ค่ะคุณมาตรงกลางไหมคะ
้ทางตัวแทนจากชุมชนบ้านลาดนะคะหมู่บ้านราชธานีอโศกมอบให้นะคะ
คุณแม่ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ค่ะ ขนาดเป็นบวรที่ไม่ใหญ่มากก็ยังเต็มเวทีนะ
ค่ะ เต็มเลยค่ะ อย่าให้ได้รวมนะคะ
เชิญค่ะ
มารับได้เลยนะคะทุเรียน
คุณแม่แม่อยู่ด้านนี้ค่ะแม่เป็นผู้มอบ
ไม่ ค่ะ
นะคะ แม่โก้ตามมาค่ะ
ค่ะ
ลูกใหญ่นะคะ
มอบอันนี้ทานมากเสียงจะหายไหมคะ
<laughs> ได้รับไปแล้วนะคะอย่าวางที่พื้นอย่าวางที่พื้นหมายถึงพื้นปูนมันจะไม่สุกนะคะต้องหาอะไรรอง
ขอบคุณค่ะ ค่ะ